อ้าว ได้ไหม ลิ้นยาวๆ ได้ไหม
ท่านลิ้นยาว ข้าจะจับกินให้หมดเลย
เออ ลิ้นยาว เออ
อินเตอร์ไม่ใช่อย่างนี้นะ ทำอย่างนี้ แฮ่ แฮ่ ไม่ใช่
ศิลา แฮ่ ศิลาบอกนี่นะคะ ตกใจไหม
บอกว่าให้แลบลิ้นขึ้น เงยหน้าไปด้วย เออ รัตนาทำได้
เออ และรจนาแลบ
รัตนาทำได้ไง โอ้ ศิลาทำได้ ศิลาทำได้
แลบมา
แก้มหอมทำได้ไหม
เออ นั่นแหละ แลบลิ้น โอเค เป็น โอเค เก่งมาก นิวตันกลับที่ สองคนนั้นมันเป็น แล้ว
แบกำมือแล้วแบ ตบให้มีเสียงดัง ตบให้มีเสียงดัง เอาเสื้อลงเตอ เตอเอาเสื้อลง
ไต่
เต้าตามกัน
ไต่สิเร็วๆ
ไต่ถึงลูกคาง ไต่ถึงใบหู ดึง ดึง ดึง
หูสิ อ่ะ ดึงหูให้กาง อ้าปากให้กว้างๆ แลบลิ้นยาวๆ
เอ๊ะ
ตอบ โอ้โห
เสียงใครดังเนี่ย
มากเลย
เสียงใครดังสุดเนี่ย
ใครดังสุด
ใช่ปะ
เอาใหม่อีกรอบ จะดู
เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
ตัดสินนะ เสียงใครดัง
อ่ะ หนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง สาม
โอ้
ครูว่าเสียงครูดังกว่านะ เสียงครูสาวดังกว่า
ใครจะตัดสิน
ไหนเธอลองกรี๊ดคนเดียวสิ
เอาแก้มหอม
โอ้ ใช้ได้ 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 โอเค
อ่ะ ศิลาลองกรี๊ดคนเดียว อ่ะ ศิลา
อ่ะ เร็ว
อ่ะ
ระดา
ลองกรี๊ด ระดาลองกรี๊ด
เออ ร้องไห้ดังๆ เป็นไง อ่ะ
รจนา
รจนากรี๊ดดังๆ
นิวตัน
นิวตันกรี๊ดดังๆ
กรี๊ดดัง
ๆ แก้มหอมเร็ว แก้มหอม
แก้มหอม ดูจะสู้กันไหม
One, two, three.
เสียงดัง
ไอ้ยะ ไอ้ยะ อินเตอร์เสียงดีอยู่
เออ อินเตอร์
เฟรมไหน เฟรมกรี๊ดดังๆ สิเฟรม
ทุกคน เอาพิสูจน์ใหม่จากการ
ได้ไง
ช่วยคุณครูร้องเพลงด้วย ลุกขึ้น ขยับกาย